วันนี้ลูกค้ามาซื้อชั้นนะครับโอ้โห <laughs> ไปได้ไหมเนี่ยพี่ได้ นอนไปครับเดี๋ยวผมช่วยยกไปเดี๋ยว วางก่อน พอดีไหมเนี่ย พอดีปิดท้ายได้ไหมเนี่ย ร่วงไหมนะ
ลงมาถึง
<laughs> นี่นะครับ ผมครับ ปิดท้ายแล้วยกขึ้นมาล่ะ จะได้ไม่ไหล ยกขึ้นนี่นะครับลูกค้าก็วันนี้มาจัดชั้นไปหนึ่งตัวนะครับร้านช่างนะครับได้ชั้นไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้วนะครับชั้นนะครับมีหลากหลายตัวนะครับใครจะมาสนใจนะครับ ก็มาดูได้นี่ชั้นตู้กระจกอะไรพวกนี้นะครับ เยอะมากมายนะครับของร้านเรา นี่ชั้นยงชั้นยางนะครับตัวไหนชอบตัวไหนชี้เลย นะครับขายหมดนี่ ชั้นนี้ตู้กระจกนี่ ชั้นตัวนี้ชั้นตัวนู้น นะครับใครสนใจชั้นตัวไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับ ว่านี่ขนส่งเข้ามาของวันนี้